Good morning, everyone. Let me introduce myself. My name is Mr. Pirapat Ayindi, nickname หมู I graduated in Public Administration from Rai Rajabhat University. My position is a district teacher. I โนนสะอาด Sub-district non-formal and informal education. Where is a part of the office แวงใหญ่ Is non-formal and informal education. Thank you. ข้อมูลด้านประชากร ตำบลโนนสะอาดมีจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่จริง รวมทั้งตำบล จำนวน 4,558 คน แยกเป็นชาย 2,365 หญิง 2,202 คน กศน.ตำบลโนนสะอาด ตั้งอยู่ที่บริเวณกู่สาสิงห์บ้านนาโพหมู่ที่ 2 ตำบลโนนสะอาด อำเภอแวงใหญ่ บุคลากร กศน.ตำบลโนนสะอาด 1 ครูกศน.ตำบลโนนสะอาดจำนวน 1 คน 2 ครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 2 คน ช่องทางการติดต่อ แฟนเพจ เฟซบุ๊ก กศน.ตำบล กศน.ตำบลโนนสะอาด อำเภอแวงใหญ่ รายงานผลการดำเนินงานตามคำรับรองประจำปีงบประมาณ 2564 กศน.ตำบลโนนสะอาดได้มีกระบวนการดำเนินการจัดการศึกษาให้ได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมและทั่วถึง โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของการตอบสนองในทุกความต้องการ และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และมีการบูรณาการอย่างสมดุล ยืดหยุ่นระหว่างสภาพความเป็นจริง ของวิถีชีวิตความแตกต่างของแต่ละบุคคล ชุมชน ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ และเรียนรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงที่มีอยู่ตลอดเวลา ภายใต้กระบวนการคิดที่ว่าผู้เรียนสามารถที่พัฒนาตนเองได้ตามธรรมชาติ และเต็มศักยภาพโดยได้มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.ตำบลโนนสะอาดได้จัดโครงการผู้สูงวัยจิตแจ่มใส ใส่ใจสุขภาพ ผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ การศึกษาเพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กศน.ตำบลโนนสะอาดจัดโครงการโคกหนองนาโมเดล ผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.ตำบลโนนสะอาดได้จัดกิจกรรมโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน ผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.ตำบลโนนสะอาดจัดกิจกรรมโครงการอบรมการบริหารจัดการขยะสู่ชุมชนปลอดภัย ผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด การประเมินผลสำเร็จของงาน มีการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมให้เป็นไปเป็นปัจจุบัน มีการดำเนินการรับแผนการดำเนินงานจากกศน.อำเภอเรียบร้อย มีการรายงานข้อมูลการปฏิบัติงานในระบบ DMIS ตามไตรมาสที่ 1-2 ครบเป็นปัจจุบัน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.ตำบลโนนสะอาดจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพภายใต้1คน1อาชีพ สอดแทรกในการเรียนการสอนพร้อมงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนผู้สนใจได้เรียนรู้ และสามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพหลัก อาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.ตำบลโนนสะอาดจัดโครงการอบรมการบริหารจัดการขยะสู่ชุมชนปลอดภัย เป้าหมายเพื่อให้คนในชุมชน บริหารจัดการขยะให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยต้องเป็นหมู่บ้านปลอดขยะ ณ ศูนย์การเรียนพ่อประสิทธิ์จันปราณหมู่ที่ 3 บ้านดอนหัน ตำบลใหม่นาเพียง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมโครงการพัฒนา จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน บรรยายโดยนายขันติพันธ์ศรีใสเกษตรอำเภอแวงใหญ่ ณ บ้านโนนข่า ตำบลโนนทอง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยได้จัดการศึกษาให้แก่ประชาชนผู้สนใจ จัดให้มีบ้านหนังสือชุมชน โดยมีการหมุนเวียนสื่อ และโครงการบรรณารักษ์สัญจร โดยการรับบริจาคหนังสือจากภาครัฐและเอกชน และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้แก่ผู้สนใจ งานอื่น ๆ ที่รับมอบหมายในรอบ 6 เดือน เจ้าหน้าที่งานอาคารสถานที่ตรวจสอบซ่อมบำรุง จัดทำเอกสารผู้เรียนแผนการสอน งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย